สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Annop นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการดูคลิปใน Tiktok แล้วได้เงินกันนะครับก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Tiktok เลยนะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็กดไปที่มุมซ้ายสุดที่เขียนว่า Tiktok แล้วมีโบนัสมีเหรียญทองอยู่เนี่ยนะครับมุมซ้ายด้านบน คลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็จะมีหน้าของการหาเงินของในแอปพลิเคชัน Tiktok นะครับเหมือนกันเชิญเพื่อนว่าได้เงินเท่าไหร่ กดดูคลิปวิดีโอแชร์หน้านี้โพสต์วิดีโอแล้วได้คะแนนแลกเหรียญดูวิดีโอแล้วจะได้เหรียญนะครับมี10นาที30นาที ถ้าเราดูครบถึง30นาทีต่อวัน เราจะได้ 27,300 คะแนนนะครับ ครับแล้วก็มันจะเปลี่ยนจากคะแนนแล้วเปลี่ยนไปเป็นเงินตอนนี้ผมได้อยู่32บาท83สตางค์นะครับเรากดที่ไปครับ เรามันก็จะไปที่คลิปวิดีโอนะครับ เมื่อเราดูครบเสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น เมื่อเราดูครบเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนจากเหรียญโอนขึ้นไปเป็นคะแนนด้านบนนะครับได้แต้มปุ๊บ มันจะแปลงเป็นเงิน ครับง่ายๆเลยนะครับไม่ยากเลยนะครับ ในการหาเงินในการดูคลิปวิดีโอ Tiktok ครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปผมจะดูเรื่องการโอนเงินเข้า wallet ให้นะครับ เพื่อนๆสงสัยอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ